เหตุเกิดเป็นข่าว ดู MayaHotNews
พอพูดถึงเรื่องของการฉีดวัคซีนเนี่ยก็จะมีข่าวที่ออกมาจากหลายประเทศเนี่ยเขาก็พยายามที่จะอ่ะส่วนหนึ่งนะวันนี้ถ้าผมจำไม่ผิดโรงพยาบาลเอกชนเนี่ยเปิดให้จอง
ค่ะ
ไฟเซอร์หรือโมเดอร์นาสักอย่างหนึ่งเนี่ยนะอันนั้นก็คือในทางของเอกชนซึ่งคนที่จะไปดีลเนี่ยแน่นอนคุณต้องควักตังค์แล้วก็เสียไปเข็ม
อืม
หนึ่งพันห้าร้อย สองพัน ก็ว่ากันไปค่าชงค่าฉีดอะไรอีกค่าสถานที่อีกยิ่งเป็นเอกชนยิ่งแพง แต่ว่า สถานทูตสหรัฐเขาส่งให้กับรัฐบาลไทยนะครับตอนนี้เขาบอกว่าเขาจะส่งมาช่วยเนื่องจากว่าสหรัฐเนี่ยเคยรับปากอยู่แล้วว่าวัคซีนที่เป็นโมเดอร์นาที่เขามีเนี่ยเขาจะส่งไปช่วยทั่วเอเชียทั้งหมด ยี่สิบสาม ล้านโดสด้วยกันื
อ ม
สำหรับประเทศไทย
ค่ะ
ส่งมาให้เหมือนกันส่งให้แบบไม่มีเงื่อนไขเป็นการบริจาคไม่เอาตังค์ไฟเซอร์ของสหรัฐตามรายงานบอกว่าจะให้เราทั้งหมดหนึ่งล้านห้าแสนโดสด้วยกั้น
โอ ก็ต้องบอกเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะว่าถือว่าเยอะมากๆนะเขาบอกแบบนี้เลยนะว่าผมขอชื่นชมความพยายามของบุคลากรทางการแพทย์
ก็เยอะอยู่เยอะอยู่
พยาบาล และอาสาสมัครสาธารณสุขของไทย ที่ทำงานเพื่อควบคุมการระบาดผมขอเน้นย้ำนะว่าข้อตกลงดังกล่าวเนี่ยก็คือแบบรัฐต่อรัฐ
อืม
เพราะก่อนหน้านี้มีหลากหลายกระแสออกมาบอกว่า
อืม
ไปคุยมา
เออ
ไปคุยกันเองใช้ connection ส่วนตัวไปคุย แต่จริงๆแล้วเขามีการชี้แจงแบบนี้ค่ะ ข้อตกลงเนี่ยแบบรัฐต่อรัฐไม่มีคนกลางในการเจรจา ทำเนียบขาวกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐและสถานทูตทำงานโดยตรงกับกระทรวงการต่างประเทศและกระทรวงสาธารณสุขของไทยในการบริจาควัคซีนในครั้งนี้ เรากำลังทำงานอย่างหนักเพื่อให้คนไทยเนี่ยได้รับวัคซีนที่ปลอดภัยและมีประสิทธิภาพ ผมหวังว่าจะได้รับข่าวดีจะแจ้งข่าวดีให้กับทุกคนทราบในเร็ววันนี้ประชาชน อเมริกัน จะยืนเคียงบ่าเคียงไหล่ของชาวไทยตลอดไป
อืม
นี่เขาบอกว่า โอ้โห ได้ใจเลยนะ
อันนี้เขาเรียกว่าเป็นวัคซีน policy เป็นเป็นวัคซีนการทูตนะครับเอาพูดง่ายๆก็คือเป็นการให้วัคซีนเพื่อซื้อใจแต่เอาจริงนะไม่ใช่สหรัฐประเทศแรกที่ให้วัคซีนกับเรา
อืม ใช่ค่ะ
จีนเขาก็ยกซิโนแวคให้เราฟรีๆ
อืม
หลายโดสอยู่เหมือนกันนะก็เป็นล้านโดสเหมือนไม่ใช่หลายโดส
กี่โดสสามโดสเหรอ สี่โดส
ไปถามรัฐบาลจีนอ่านี้หาอันนี้
อ่าน่าจะหลายโดสน่าจะหลายโดสนะ
<laughs> เป็นล้านโดสเป็นล้านโดสเหมือน่กันก็คือต่างคนต่างก็ให้เอาพูดง่ายๆตอนนี้เนี่ยเหมือนสหรัฐเองเนี่ยเขาก็ฉีดวัคซีนมากพอในระดับหนึ่งแล้วเพราะฉะนั้นเขาก็จะมีวัคซีนเหลือในการที่จะกระจายวัคซีนส่งไปให้กับประเทศต่างๆด้วยก็ถือว่าเป็นน้ำจิตน้ำใจที่ทางต่างประเทศเนี่ยเขามีให้กับเราแต่นั่นแหละครับคุณผู้ชมถ้าบางทีเนี่ยเรารอวัคซีนมันก็อาจจะไม่ทันไงคืออันเนี้ยหน้ากากเนี่ยคือวัคซีนที่ไม่ต้องฉีดแต่ว่าให้เราใส่อยู่ตลอดเวลา
ใช คือก่อนหน้านั้น อืม
มันช่วยได้ในระดับหนึ่งนะ
แต่ไม่ใช่วัคซีนที่ดีที่สุด
ไม่ใช่วัคซีนที่ดีที่สุดเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันต้องร่วมกัน
นะ ค่ะ อืม
อันเนี้ยอันเนี้ยอันเนี้ยเขาเรียกว่ามาตรการส่วนตัวมาตรการส่วนบุคคลการใส่หน้ากากอนามัยแล้วหลังๆตอนนี้นะคือคุณหมอก็จะบอกว่าเนื่องจากว่าไอ้เชื้อตัวนี้มันร้ายจริงๆไอ้ตัวที่มันมันกลายพันธุ์และไอ้เดลต้าเนี่ยใส่สองชั้นจะดีมากแต่ผมเนี่ยใส่ไม่ได้หรอกผมตายแน่ๆเลยเนี่ยแค่ชั้นเดียวเนี่ยก็จะแย่อยู่แล้ว
อืม อึดอัดเนาะ ใช่
คือคือถ้าใส่แล้วอยู่ปกติอะคุณผู้ชมใครที่ใส่แล้วก็เดินไปมงไปมาทำงงทำงานที่ไม่ต้องพูดอะมันจะอยู่ได้แต่ถ้าเกิดอย่างเนี่ยอย่างเราสองคนเนี่ยหรือว่าคนที่แบบเป็นเป็นพิธีกรเป็นผู้ประกาศข่าวที่อยู่หน้าจอเนี่ยต้องพูดไปด้วย
ค่ะ
ต้องอะไรไปด้วยเนี่ยคือแค่ชั้นเดียวเนี่ยก็จะค่อนข้างยากอยู่แล้วเพียงแต่ว่าถ้าเกิดทำได้ก็ก็ดีนะครับคุณผู้ชมแล้วตอนนี้เรื่องของการ พูดถึงประสิทธิภาพของเจ้าวัคซีน กับเชื้อไวรัสเนี่ยข่าวมันออกมาเยอะมากนายกรัฐมนตรีเองเนี่ยก็ได้โพสต์ Facebook ก่อนหน้านี้ก่อนที่จะมีประกาศออกมาเรื่องของการใช้ยาแรงเพื่อคุมหกจังหวัดเนี่ยนายกโพสต์ Facebook ยาวมากเลยอ่ะหนึ่งในนั้นใจความสำคัญก็คือว่าท่านเนี่ยดูสถานการณ์ด้วยความไม่ค่อยสบายใจสักเท่าไหร่แล้วก็คิดว่ามันจำเป็นต้องมีมาตรการที่ออกมาคุมเพื่อไม่ให้การระบาดเนี่ยมันไปไกลหรือว่ามันหนักกว่านี้และที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของข้อมูลข่าวสารที่มันไม่เป็นความจริงพอมันไม่เป็นความจริงแล้วมันออกมาเนี่ยบางทีเนี่ยมันคือ
อืม
fake news ที่ทำให้มันบั่นทอนหรือว่ามันมีผลกับความมั่นคงของประเทศด้วยซึ่งอันนี้เนี่ยใครที่ชอบแชร์ข้อมูลมั่วๆนะ
อืม
ได้มาปุ๊บแชร์เลยหรืออ่านแล้วอุ้ยน่าตกใจจังเลยส่งต่อเลยคุณระวังจะมีความผิดและพอพูดถึงนายกวันนี้เนี่ยนอกเหนือจากนายกแล้วก็มีรัฐมนตรีบางส่วนที่เขาสละเงินเดือน
โอ
เหมือนที่เล็กซี่บอกว่าจะไม่เอาค่าจัดรายการเนี่ยสามเดือนด้วยกันคุณผู้ชม
้ ถ้าเงินเดือนของเล็กซี่สามารถให้โควิดเนี่ยมันหายไปจากประเทศไทยได้
หาย มันเบาบางได้
ดิฉันยินดีสละเงินเดือนให้สามเดือน
ดีมากเลย
อ่ะพูดจริงๆถ้าสละเงินเดือนไปเงินเดือนของดิฉันประมาณสองร้อยเจ็ดสิบบาทเนี่ยนะและถ้าทำให้โควิดมันหายไปจากประเทศไทยได้เอาไป
<laughs> ตายแล้ว เออเอาไปเลย
กล้ารับเงินตรงจุดนี้
เอาไปเลยเออ
เอาไปแต่ก็ต้องบอกแบบนี้สปิริตของผู้บริหารแต่ละท่านเนี่ยนะหรือว่านักการเมืองแต่ละคนเนี่ยก็แตกต่างกันออกไป
อันนี้เราไม่ได้บังคับเราไม่ได้บังคับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยก่อนที่นายกรัฐมนตรีจะสละเงินเดือนไม่รับเงินเดือนสามเดือนเนี่ย
อื ม
คนที่ทำมาก่อนคือผู้ว่าราชการจังหวัดในบางจังหวัดที่บอกว่าเอาล่ะเพื่อที่จะเป็นการช่วยผู้ว่าเนี่ยไม่รับเงินเดือนแต่ไม่ได้หมายความว่าส่งเงินคืนคลังคืนหลวงนะเงินเดือนนี้จะเอาไปช่วยชาวบ้านในพื้นที่
อ่า
ที่เขาเดือดร้อนจากโควิดซึ่งมันก็ดีมันมันดีในแง่ที่ว่าดูสิขนาดพ่อเมืองอ่ะผู้ว่าเนี่ย
ใช่
ก็ยังคงมองเห็นประเด็นที่ว่าเงินของผู้ว่าอาจจะไม่ได้เยอะอาจจะไม่ได้มากแต่มันคือน้ำจิตน้ำใจ
อืม
มันคือการแสดงความห่วงหาอาทรของผู้ว่าที่มีต่อคนในจังหวัดที่เป็นลูกบ้านของตัวเองและเช่นเดียวกันกับที่นายกรัฐมนตรีทำก็ต้องการจะสะท้อนให้เห็นว่านี่แหละตอนนี้นายกรัฐมนตรีเนี่ยมุ่งมั่นทำแต่งานนะเงินดงเงินเดือนเนี่ยก็เอาไปช่วยประชาชนในลักษณะแบบนั้นวันก่อนมีภาพนายกรัฐมนตรีกักตัวอยู่ที่บ้านแล้วมีภาพภาพข้างหลังอ่ะเป็นภาพพระ หันหลัง
อืม
แล้วก็แปะทองเห็นไหมก็กระสือว่าปิดทองหลังพระนะจ๊ะ
คือหลายๆคนเนี่ยก็ยังคอมเมนต์นะ
อย่าอย่าอย่าทะลึ่งว่าติดเกาะเอียะนะ
ไม่ใช่ไม่ได้ติดกอเอียะแต่ว่าเป็นแบบ
<laughs>
green screen หรือเปล่าแล้วเปลี่ยนรูปไปได้เรื่อยๆคือคนเนี่ยเขาไม่ตีความหมายแบบนี้แล้วเขาอะ
อ๋อ ก็แล้วแต่
เปลี่ยนรูปจากรูป background ตรงนั้นก็เปลี่ยนใส่ไปรูปอื่นแทนรูปอื่นแทนอย่างนี้หรือเปล่า
อ๋ออ๋อ อ๋อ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  ผมไม่รู้สิไม่รู้สิ
คือก็ขอให้ทุกคนนะคุณผู้ชมดูแลรักษาสุขภาพร่างกายให้ดีห่างไกลจากโควิด
จริง
สิบเก้า ตามมาตรการต่างๆไม่ว่าจะเป็นใส่แมสหรือว่าในส่วนของเจลแอลกอฮอล์หลายๆคนเนี่ยหลงลืมไปแล้วล่ะไม่ค่อยล้างแอลกอฮอล์แล้ว
จริง ใช่ใช่รู้สึกวางใจไง
รวมไปถึงอีกส่วนหนึ่งคุณผู้ชมแอปพลิเคชันไทยชนะที่เวลาไปเดินห้างสรรพสินค้าเนี่ยเขาต้องสแกนไม่มีคนสแกนแล้วนะจ๊ะ
เออ เออช่วยกันหน่อยช่วยกันหน่อย
ตอนนี้หลายๆคนหลงลืมกันไปแล้ว
ช่วยกันหน่อยช่วยกันหน่อย
อืม
เหตุเกิดเป็นข่าว ดู MayaHotNews